สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็จะพาไปดูย้อนรอยสำหรับโครงการของเราชนะนั่นเองครับว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างที่บอกว่าให้เฮรับเงินสด ห้าพัน บาทนั้นให้เราชนะกับบวกบัตรคนจนนั้นจะต้องรีบลงทะเบียนหรืออย่างไรนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราก็ไปฟังกันดูจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั่นเองครับผมก่อนอื่นก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
โอ้ออกกำลังกายอยู่ครับแต่คนถามเข้ามาเยอะนะครับเอาขอเคลียร์ให้จบนะฮะเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับเรื่องเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนที่คุณจะต้องลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับที่คุณไม่ต้องลงทะเบียนนะครับคือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียนครับมันจะโอนให้ในในในแบงก์ของคุณเลยนะฮะในบัตรในแบงก์ของคุณเลยนะครับสองคือคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งครับคุณไม่ต้องลงทะเบียนแต่คนละครึ่งเนี่ยนะฮะรัฐจะขอไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าคนละครึ่งเนี่ยตกลงแล้วฐานข้อมูลคุณเนี่ยมีสิทธิ์ ที่จะได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะครับเป็นสองกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะประชุมกันต่อและจะมีความคืบหน้าจะเล่ามามาเล่าให้ฟังใหม่นะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ